สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแชร์แรงบันดาลใจการถักโครเชต์นะคะ
Okay.
สมัยก่อน เออ ไม่ใช่สมัยก่อน สมัยที่เรียนมัธยมนะคะ ก็คือเรียนที่โรงเรียนประจำ แล้วก็จะมี เอ่อ แฟชั่นในช่วงฤดูหนาวเนาะ เพราะว่า เอ่อ ที่จังหวัดเลยนะคะ ช่วงฤดูหนาวก็คือจะหนาวมาก เพราะว่าโรงเรียนอยู่ใกล้กับภูเขา อากาศก็คือจะเย็นมากๆเลยค่ะ ก็คือจะต้องแบบมีผ้าพันคออะไรอย่างงี้นะคะ ใส่ไปโรงเรียนด้วย ทีนี้เนี่ยเราก็เห็นแบบว่า เออ เพื่อนแบบว่ามีผ้าพันคอสวยๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากมีบ้าง ทีเนี้ยถ้าจะซื้อมันก็จะราคาสูงมันก็แพงเนาะ สิ่งที่ เออ ราคาย่อมเยาแล้วก็เราสามารถทำได้เองก็คือหัดทำเองนะคะ ไปซื้อได้ เอ่อ จำได้ว่าตอนนั้นน่าจะม้วนละสิบห้าบาทมั้ง ถ้าจำไม่ผิดเนาะ เออ ตอนนี้ก็ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้แล้วนะคะ ทีนี้ โอเค พอเราก็เห็นเพื่อนแบบว่า เออ ใส่มาแบบนี้ ผ้าพันคอเนาะ อุ๊ย สวย ลายนี้สวย สีนี้สวย อะไรแบบเนี้ย เราอยากได้ลายไหนนะ เราก็ไปบอกเพื่อนที่มีไอ้ลายที่เราอยากได้อะค่ะ สอนเราว่ามันถักยังไง ลายนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเริ่มต้นเลยนะคะ เริ่มจากเอาไม้ เอ่อ เสียบลูกชิ้นนะคะ มาลองถักเป็นแบบ net- netting ก่อนค่ะ netting ใช่ไหม เออ เป็น netting netting เออ นั่นแหละที่แบบว่ามีไม้สองอันเนาะ แล้วก็สอดเข้าหากันพัน แล้วก็เออ เป็นลายนู้นลายนี้ลายนั้นนะ เออ แน่นอนค่ะว่าผลงานชิ้นแรกเละค่ะ เออ ก็ไม่ได้มีรูปภาพเป็น reference นะคะ เพราะว่าสมัยนั้นเนาะ การที่จะซื้อโทรศัพท์เครื่องนึงแล้วก็ถ่ายรูปได้เนี่ย ก็คือราคาค่อนข้างจะสูง ดังนั้นเนี่ย ก็คือไม่ได้มีถ่ายรูปภาพเก็บไว้นะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือที่โรงเรียนประจำที่การเรียนนะคะ มีกฎไม่ให้ใช้โทรศัพท์มือถือ ดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าการที่จะหารูปมาเป็น reference เนี่ยยากมากค่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแรงบันดาลใจเนาะที่ทำให้เหมือนแบบว่าเออชอบในงานโครเชต์แล้วก็อยากทำ เอ่อโครเชต์อยากถักนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ เป็นจะเรียกว่าเป็นโรคจิตก็ได้ ถ้าเหมือนแบบว่าเออเห็นได้แบบนู้นแบบนี้สวยๆอะไรแบบนี้ก็จะเกิดแบบว่าอาการคันมืออยากทำเออพอไปดูใน YouTube หน่อยว่าแบบเออมีแบบว่าทางนู่นทางนี่ทางนั่นอ่ะก็จะเกิดความคิดแล้วค่ะว่าแบบ เอออยากทำบ้างจังเดี๋ยวไปซื้ออุปกรณ์มาทำอะไรแบบนี้ แล้วก็จะเป็นแบบว่าวนลูปค่ะ ซื้ออุปกรณ์แบบไม่สิ้นสุดนะคะ ของเก่าก็คือยังทำไม่เสร็จยังทำไม่หมด แล้วก็ไปซื้อล็อตใหม่มา แล้วก็เออเอามาเก็บใส่กล่องไว้ เก็บใส่ถุงไว้ แล้วก็อันเก่าก็ยังทำไม่เสร็จ ก็วนลูปอย่างเงี้ยค่ะ ก็ซื้ออันใหม่มาล่าสุดก็เนี่ยค่ะ เพิ่งไปสั่งมานี่เลยค่ะ ใหม่ๆเลย ก็คืออันเก่าก็ยังเต็มกล่องอยู่ในถุงก็มีอีกนะคะ แล้วก็ยังจะซื้อมาเพิ่มอีกนะ เออเดี๋ยวรอชมนะคะว่าผลงานจะเป็นอะไรนะคะ ก็ที่มีทำสำเร็จแล้วเนาะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นกระเป๋าเนาะกระเป๋าอะไรอ่ะ กระเป๋าอะไรก็ได้นะคะ กระเป๋าอเนกประสงค์แล้วกัน อันนี้ น่ารักไหมคะ น่ารักเนาะ เออ ชมเอง แล้วก็จะมี อันนี้นะคะ เป็นกระเป๋าตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่า ไอโฟน เจ็ด ออกใหม่ๆเนาะ จริงๆตั้งใจจะทำเป็นกระเป๋าของ ไอโฟน เจ็ด เออ อันนี้นะคะ เป็นแบบว่าลายกล้วย เออ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีช่วงนี้เนาะ ตามเทรนด์หน่อย เราใส่หน้ากากบ่อย ก็จะมีเหมือนแบบว่าเป็นสายคล้องหน้ากากนะคะ แต่ว่าอันเนี้ย สำหรับชาวมุสลิม เออ จะเป็นสีนี้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะ ทำแล้วก็เอามาแชร์กันเนาะว่าลายนี้ทำยังไง แน่นอนค่ะว่าแพทเทิร์นเนี่ยเขียนเองไม่เป็นนะคะ ก็คือไปดูจาก YouTube เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เออทำตามนะคะ พอทำได้ก็แบบเออ มันก็แบบดีใจเนาะ มันเป็นผลงานของเราอะไรอย่างเงี้ย ก็อาศัยเหมือนแบบว่า อ่า การทำแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูว่าแบบว่าลายนี้ทำยังไง แล้วก็ลองทำตามอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีแพทเทิร์นสวยๆก็มาแชร์กันได้ หรือว่า ใครมีแรงบันดาลใจในการทำงานฝีมือหรือว่าทำโครเชต์แบบไหน ก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย